ช่วงนี้เราต่อเนื่องกับบาสเกตบอลเยาวชนกันบ้างนะคะสำหรับ แวมไพร์ บาสเกต อคาเดมี ค่ะระเบิดศึกบาสเกตบอลเยาวชน 2 รายการรับศักราชใหม่ปี 2026 นะคะเตรียมเปิดสนามสุดสัปดาห์นี้ค่ะ แวมไพร์ บาสเกต อคาเดมี ขอเชิญชวนทุกทีมเยาวชนค่ะมาร่วมสนุกกับการแข่งขันบาสเกตบอลประเดิมด้วย 2 รายการแรกของปีนะคะกับรายการ Baller Kids Challenge 5 on 5 2026 และรายการ Basketball 3 on 3 Winter Tournament 2026 ศึกบาสเยาวชนที่ออกแบบมาเพื่อให้ทุกทีมมีโอกาสลงสนามจริงได้พัฒนาฝีมือเก็บเกี่ยวประสบการณ์กันอย่างเต็มที่นะคะและสร้างเวทีให้เด็กๆได้แสดงศักยภาพอย่างเต็มที่ตั้งแต่ช่วงต้นปีค่ะโดยเปิดรับสมัครทีมจากโรงเรียนสโมสรและกลุ่มเพื่อนที่รักบาสเกตบอลจัดแข่งขันทั้งหมด 12 รุ่นเริ่มตั้งแต่รุ่นอายุไม่เกิน 7 ปีไปจนถึงรุ่นอายุไม่เกิน 18 ปีชายโดยรายการบาส 5 คนค่ะจะเปิดฉากแข่งขันกันในวันที่ 10 มกราคมนี้นะคะและบาส 3 คนจะแข่งขันกันในวันที่ 11 มกราคมต่อเนื่องกันเลยผู้ที่สนใจสามารถติดตามรายละเอียดการแข่งขันได้ทาง Facebook Fanpage แวมไพร์ บาสเกต อคาเดมี ค่ะ
เปลี่ยนวิกฤตเป็นโอกาส เปลี่ยนความกลัวเป็นความมั่นคง เลือกเพื่ออนาคตที่ชัดเจน